กิจกรรมรักการอ่านนะครับ จากมูลนิธิสร้างเสริมวัฒนธรรมการอ่านนะครับ อันนี้ก็มาร่วมจัดนิทรรศการกับเรา
โอเคครับติ๊กครับ
ครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีแมลงแขนงไผ่นะครับ จากกลุ่มอีสานหลี
ครับ
บ้านเห่าโอ้โหนี่มาไกลนะครับมาร่วมกับเครือข่ายเรานะครับ
ไก่
มีกิจกรรมจากพลเมืองอาสานะครับ
อะไรครับ
ก็จะมีเข็มกลัดแบ่งปันนะครับ มีจัดแพ็คของเพื่อผู้ป่วยเรื้อรังอันนี้เป็นการทำบุญล้วนๆ
อ๋อ ฮะ ครับ
มี กิจกรรมพาเดินสวน
อ่า
นะครับ หอม
ผมอะไรเนี่ยนี่ชื่อ Play and Learn Club นะฮะพาเดินสวนสอนใช้แอปพลิเคชัน iNaturalist นะครับ
อันนี้จะเอาแอปพลิเคชันเข้ามาด้วยนะครับ
เรามีหลายๆภาคส่วนที่มาช่วยทำ
นะครับเพราะนั้นเดี๋ยวช่วงรอ test เดี๋ยวผมขอเรียนเชิญอาจารย์ชัชชาติด้านเวทีแป๊บหนึ่งครับ
เชิญครับ ครับ
แล้วก็อาจารย์ไกรยศคุณพึ่งครับเชิญด้านเวทีทั้ง3ท่านนะครับ
ถ่ายรูป ได้
คุณพี่พึ่งเชิญครับ เชิญหน้าเวทีนะครับ
เชิญนั่งเลยครับ
ครับ เดี๋ยวขอไทย นะครับ
โอเค เดี๋ยวระหว่างบิวเช็คเสียงนะครับ
ครับ เมื่อกี้ยังพูดซุ้มนิทรรศการไม่จบเลยยังบอกว่า
สองหน้าสองหน้า
ของหน้านะครับเครือข่ายเยอะมากแล้วมีบูธของขายของด้วยนะครับ
มีอย่างน้ำผึ้งจากเขตบางกอกน้อย
ใช่มีกรอบ
มีกรอบจากพี่น้องชุมชนเขตบางกอกน้อย
ครับ น้ำสมุนไพร
ฮะ
ผัดหมี่ถังแตก
ครับ
ข้าวเม่าหมี่ส้มตำสมุนไพรน้ำตาลสดแล้วก็อาหารปลอดภัยจากสวนผักคนเมือง
ตลาดของแห้งมีอะไรบ้างครับ
มีของเล่นปลาชุมีสบู่ลังไหมนะครับกระเป๋าสารและไข่เค็ม
ฮะ
ต้นไม้และน้ำ ขยะหอมโอ้อันนี้แปลกนะครับเป็นยังไงครับต้นไม้น้ำขยะหอม
ฮะ ไม่รู้เลยต้องไปดูเองนะ
ต้องไปดูนะครับ
แล้วมีของบูธ
ของจากโรงเรียนของเขตมะกอกน้อยนะครับ
จากโรงเรียน ครับแล้วก็มีร้านขายต้นไม้นะครับ
แล้วก็ ร้านต้นไม้จากคนไร้บ้าน
จากศูนย์คนไร้บ้านสุวิวัฒน์หนูนะครับที่เขตบางกอกน้อยเนี่ยนะครับ
ครับผมแล้วก็ ขายเสื้อของกลุ่มยางทน นะครับเพราะฉะนั้นคืออันเนี้ยเป็นกิจกรรมที่โอ้โหจากเครือข่ายหลายเครือข่ายเลยที่เรามาร่วมกัน ส
สองหน้า A4
องหน้าด้วยกันนะครับ ซึ่งกิจกรรมวันนี้นะครับเดี๋ยวขอ สายภาพกิจกรรมวันนี้นิดนึงครับซึ่งช่วงแรกนะ
เดี๋ยว ให้อาจารย์แกฟังเพลงนิดหนึ่งนะครับอาจารย์ขออาจารย์พัก
ครับ ช่วงนี้กำลัง นักดนตรีกำลังเซตอยู่
ฮะ
กิจกรรมวันนี้นะครับช่วงแรกก็เป็นวัดเวทีวัฒนธรรมนะครับ
ได้โอเคพร้อมแล้วใช่ไหมถ้างั้นบิวเดอะไวท์พร้อมแล้วครับพี่ดอม
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ให้ บิวเดอะไวท์ครับ เดี๋ยว
สวัสดีนะครับ สวัสดีด้วยนะครับ สวัสดีท่านผู้ว่านะครับ และทุกท่านด้วยนะครับ พอดีว่าได้รับ request เพลงนี้มานะครับ เพราะว่าเป็นศูนย์สุวิทย์วัดหนูนะครับ จากเขตบางกอกน้อยของคนไร้บ้านด้วยนะครับ ตัวผมเองเนี่ยตอนที่เรียนหนังสืออยู่แถวๆสนามหลวงก็ได้สัมผัสกับชีวิตคนไร้บ้านนะครับ แล้วก็ได้เขียนเพลงนี้ขึ้นมานะครับ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเราจะมองพี่ๆ homeless เนี่ยว่าสกปรกบ้างหรือว่าไม่สามารถอยู่ใกล้ได้บ้างนะครับ แต่ระยะเวลา 4-5 ปีที่บิวสัมผัสมาก็ เปลี่ยนความคิดครับ homeless ครับ ทิ้งทุกสิ่ง ทิ้งทุกอย่าง ทิ้งทุกทาง ปล่อยวาง อ่อนล้าเต็มที่ อยากหนีหายไป โลกทั้งใบ ใหญ่เสแสร้ง ผู้คนแข่งขัน กันแต่ฉัน ตามไม่ทัน หัวใจไม่สำคัญก็วัดค่ากันด้วยเงิน ด้วยเงิน เริ่มต้นใหม่ เริ่มคิดใหม่ เริ่มไม่หวังอะไร สักอย่าง มีก็ดี ไม่มี ก็ได้ ชีวิต เรียบง่ายไม่เดือดร้อน โลกคือบ้านฉัน นอนหลับฝันที่ใดก็ได้ หิวก็เก็บของขายอยู่ได้ด้วยสองมือเปล่า ฉันไม่แค่ไม่สนเพราะความเป็นคนซื้อกันไม่ได้ ขอแค่เพียงสุขใจยังส่งยิ้มได้เท่านั้นก็พอ ก็ พอ เอาทุกคนครับปรบมือตามจังหวะแล้วไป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  ไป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  ผู้คนแข่งขัน กันแต่ฉัน ตามไม่ทัน หัวใจไม่สำคัญก็วัดค่ากันด้วยเงิน โลกคือบ้านฉัน นอนหลับฝันที่ใดก็ได้ หิวก็เก็บของขายอยู่ได้ด้วยสองมือเปล่า ฉันไม่แค่ไม่สนเพราะความเป็นคนซื้อกันไม่ได้ ขอแค่เพียงสุขใจยังส่งยิ้มได้เท่านั้นก็พอ ก็ พอ ขอบคุณมากครับหนึ่งเพลงนี้ชื่อเพลงว่า Homeless นะครับเป็นเพลงที่ผมเขียนขึ้นมาตอนนั้นที่ไปเล่นในงานคนไร้บ้านที่พิพิธบางลำพูนะครับโอ้เล่นดีจัดล็อกเลยค่ะลูก โอ้พี่ๆเล่นดนตรีดีใช่ไหมคะ ดี <laughs> ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยแอบมีเซอร์ไพรส์นิดหนึ่งด้วยนะ เพราะว่าพี่ด้านหลังกระซิบมาว่าเดี๋ยววันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้อยากให้อาจารย์ชัชชาติขึ้นมา featuring กันหน่อย อาจารย์ชัชชาติครับจับมือไว้ของพี่เบิร์ต จับมือไว้ได้ไหมอาจารย์สักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่งส่งเสียงให้อาจารย์หน่อยแล้วอาจารย์พอไหม อาจารย์มา featuring กันหน่อยครับอาจารย์ครับ อ๋อเต้นเหรออาจารย์ เอาสักฮุกหนึ่งครับอาจารย์ครับ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนไม่มีวันจะพลาดไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่ไกลมือเรา อีกสักรอบหนึ่งอาจารย์ครับ จับมือ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่จับมือไว้เราไปด้วยกัน เมืองว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ ก็คงไม่
มือเรา
อาจารย์ชัชชาติครับ
ไม่ทันตั้งตัวเลยว่ะ แต่ถึงตั้งตัวก็ไม่ช่วยอะไรโอเคครับขอบคุณมากนะครับจับมือไว้แล้วไปด้วยกันเพื่อกรุงเทพที่ดีกว่าครับ ขอบคุณนะครับ
ต้องขอประทานโทษอาจารย์ด้วยนะฮะเรียกได้ว่าสายฟ้าแลบมากๆนะฮะอาจารย์ก็ไม่รู้ตัวนะครับ นะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วก็วันนี้อย่างที่บอกว่าบิวแล้วก็มากับเพื่อนๆนะครับของเพื่อนนะครับยังไม่ได้ตั้งชื่อวงนะคุณแซคเดี๋ยวคุณแซคร้องสักเพลง